ส่วนผสมทางการตลาดลำดับสุดท้ายคือ Promotion หรือการส่งเสริมการตลาด เป็นอีกหนึ่ง P ที่สร้างแรงจูงใจในการซื้อได้เป็นอย่างดี ประกอบด้วย 5 เครื่องมือคือ การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การขายโดยพนักงาน การส่งเสริมการขายและการตลาดทางตรง การโฆษณาเป็นเครื่องมือการนำเสนอสินค้าและบริการที่สามารถเข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดี การโฆษณามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงทั้งในเรื่องของการถ่ายทำ การซื้อพื้นที่โฆษณาโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ 1. เพื่อการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นกับตัวสินค้าและบริการ เช่น การเปิดตัวสินค้าใหม่ การให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์และคุณประโยชน์ 2. เพื่อเป็นการจูงใจให้เกิดการซื้อสินค้าและใช้บริการ 3. เพื่อสร้างการจดจำให้แก่ผู้บริโภคในตัวสินค้าและบริการ การประชาสัมพันธ์เป็นเครื่องมือที่เน้นการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร ในขณะที่การใช้พนักงานขายเน้นการขายสินค้าและกระตุ้นให้เกิดการซื้อกับพนักงาน การขายโดยพนักงานเป็นการนำเสนอสินค้าและบริการผ่านพนักงานขายหรือบุคคลที่ได้รับการฝึกอบรมการขาย และมีความสามารถในการแนะนำข้อดี ข้อเสีย วิธีการใช้ แนวทางการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ของธุรกิจ เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถตัดสินใจซื้อต่อไป การส่งเสริมการขายเป็นเครื่องมือที่กระตุ้นการขายให้เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ผู้ประกอบการสามารถเพิ่มยอดขายให้มีความสอดคล้องกับช่วงเวลา โดยมีการกำหนดระยะเวลา และเงื่อนไขการส่งเสริมการขายที่ชัดเจน การส่งเสริมการขายประกอบไปด้วยการใช้แนวทางการลด แลก แจก และแถม เป็นต้น การตลาดทางตรง ปัจจุบันการตลาดทางตรงเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งการตลาดทางตรงมีแนวทางการทำการตลาดทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ การตลาดทางตรงประกอบไปด้วย Direct Mail หรือจดหมายทางตรง Catalog Telemarketing หรือการตลาดผ่านทางโทรศัพท์ Vending Machine หรือเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติและ E-commerce หรือการค้าขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล การตลาดทางตรงผ่านรูปแบบออนไลน์ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างหลากหลาย รวดเร็ว ทุกที่ ทุกเวลา ทุกช่องทาง รวมทั้งโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Twitter หรือ Instagram สิ่งกระตุ้นในแบบจำลองพฤติกรรมผู้บริโภค อีกส่วนที่สำคัญคือปัจจัยภายนอก ซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคได้แก่ สิ่งแวดล้อมในวงกว้างทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมือง กฎหมาย และเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลต่อไลฟ์สไตล์และการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ เช่น การสั่งอาหาร การซื้อตั๋วเดินทาง การชำระเงินผ่านสกุลเงินดิจิตอลคริปโตเคอเรนซี สกุลเงินลิบรา ตลอดจนการเคลมประกันรถยนต์โดยไม่ต้องเสียเวลารอบริษัทประกันอีกต่อไป